สวัสดีครับ คลิปนี้มาใส่สปริงใส่เชือกลานสตาร์ทเครื่องตัดหญ้ากันครับคลายน็อตตรงกลางออกนะครับ แล้วก็ดึงไส้ตรงกลางออกมาเลยนะครับ ระวังสปริงกระเด็นใส่หน้านะครับ เอามือประคองไว้นิดนึงดึงออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะใส่สปริงใหม่และใส่เชือกใหม่ดูล็อกมันไว้นะครับ ว่ามันใส่ลักษณะประมาณไหนครับ แล้วก็ไปซื้อเชือกซื้อสปริงใหม่นะครับ หรือใครสปริงหักคาแล้วมันหักนิดหน่อยเนี่ย เราก็สามารถดัดขานะครับ อันนี้คือผมเอาของเก่ามาให้ดูวิธีการมัดเชือกของปมของเก่านะครับ วัดเส้นเชือกได้ยาวประมาณ 1 เมตรนิดๆนะครับ เอาปลายเชือกลนไฟนะครับ แล้วก็เอานิ้วบี้ๆให้มันแหลมนะครับ เพื่อให้มันแทงเข้าไปที่รูได้ง่ายนะครับ จากนั้นเราก็จะสอดเข้าไปที่รูของตัวไส้ลานสตาร์ทนะครับปึ๊บลักษณะนี้นะครับ มันทำได้ทั้ง gx35 แล้วก็ gx31 นะครับ ลองดูตำแหน่งเนาะ อันนี้คือตำแหน่งการใส่สปริงนะครับ เราก็เอาสปริงใหม่หรือสปริงเดิมของเรานะครับ ใส่เข้าไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วเราก็ใช้นิ้วบีบๆแล้วก็ม้วนเข้าไปนะครับ จากนั้นสอดเชือกเข้าไปนะครับ ที่ลานสตาร์ทแล้วก็ใส่สปริงเข้าไปนะครับ แล้วลองหมุนดูสปริงตรงกลางต้องเกี่ยวกับล็อกแล้วมันจะดีดกลับนะครับ ถ้ามันดีดกลับนี่แสดงว่าเข้าล็อกแล้วนะครับ จากนั้นเราดึงเชือกขึ้นมานิดนึงนะครับ ยังไม่ต้องดึงเยอะแล้วเราก็หมุนให้เชือกเอาเข้ามาล็อกที่ร่องนะครับปุ๊บนะครับ พอเชือกเข้าตำแหน่งแล้วเราก็เอาที่ล็อกกับแกนเหล็กนะครับ ตรงกลางใส่เข้าไปยังตำแหน่งเดิมนะครับ ก่อนถอดดูด้วยนะครับว่ามันอยู่ลักษณะไหนนะครับ อันไหนคว่ำอันไหนหงายเราใส่กลับไปให้ถูกนะครับ จากนั้นเราจะหมุนทวนเข็มนะครับ แล้วเอามือกดเข้าไปด้วยนะครับ หมุนทวนเข็มประมาณ 4-5 รอบนะครับ แล้วลองดึงเชือกออกให้สุดนะครับจะเห็นว่าผมเอานิ้วโป้งกดไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยนิ้วออกนะครับปึ๊บลานสปริงจะดึงย้อนกลับนะครับ ถ้าเราหมุนน้อยเกินไปเชือกกลับไม่สุดไม่เป็นไรครับ ให้ทำการดึงเชือกยืดออกสุดนะครับทำขั้นตอนเดิมนะครับ ดึงเชือกยืดออกสุดแล้วเราก็เกี่ยวเชือกขึ้นมาด้านในนิดนึงนะครับ แล้วเราก็เอาเชือกเข้าไปที่ร่อง แล้วเราก็หมุนทวนเข็มอีกประมาณสัก 1-2 รอบนะครับ หมุนทวนเข็ม 1-2 รอบเหมือนเดิม แล้วก็เอาไปที่ตรงรูมันนะครับ แล้วเราก็ดึงปึ๊ก แล้วเราก็ปล่อยฟืบสปริงมันจะเพิ่มแรงดีดกลับเพิ่มขึ้นนะครับ จากนั้นเชือกจะดึงกลับปกตินะครับ ลองดูกลไกเหล็กด้านในนะครับ มันยกปกติไหมนะครับ ดึงแล้วเฮ้ยมันแรงไปหรือมันแน่นไปเบาไปยังไงเราลองปรับสปริงดูนะครับ ตามรอบของเชือกที่เราหมุนทวนเข็มไปเมื่อกี้นี้นะครับ สามารถทำได้ทั้ง gx35 gx31 และรุ่นอื่นๆนะครับ ลองเอาไปปรับใช้นะครับ อันนี้คือวิธีการมัดปมที่ปลายเชือกนะครับ เป็นเงื่อนกระตุกนะครับ มันจะล็อกตัวเองอยู่ที่ปลายเชือกประมาณนี้ครับ gx35 กับ gx31 โครงสร้างจะคล้ายๆกันจะทำเหมือนๆกันครับ